มื้อนี้ก็สิเฮ็ดอาหารอีสานคือเก่าค่ะ มาพี่น้องมาเข้าครัวนำกัน มื้อนี้สิซุปมะเขือค่ะ นี่เป็นวัตถุดิบเนาะ ซุปใส่ปลาทู มาค่ะ มาเข้าครัวเป็นหมู่กัน เริ่มต้นที่จี่พริก กระเทียม แล้วก็หอมค่ะ อันนี้จี่ทั้งเปลือกเด้อพี่น้อง แล้วเราก็ค่อยมาแกะเปลือกออกค่ะ จี่ให้สุกดีเลย หลังจากจี่พริกกระเทียมหอมแดงสุกดีแล้ว เราก็ตั้งหม้อเลยค่ะ เอาเกลือใส่เล็กน้อย ปิดฝาหม้อไว้รอให้น้ำเดือดค่ะ ช่วงที่รอให้น้ำเดือด เราก็มาปอกเปลือกกระเทียมแล้วก็หอมค่ะ ปอกออกเอาแต่ขาวๆข้างใน พริกนี่หม่องใดมันดำมันไหม้ก็ดึงออกค่ะ ช่วงนี้น้ำก็ร้อนแล้วพี่น้อง เดือดดีแล้ว เอาปลาทูใส่ลงไปค่ะ มะเขือ แล้วก็พริก เป็นพริกอ่อน จริงๆไปหาพริกหยวกเนาะค่ะ พริกหยวกบ่มี อันนี้บ่ฮู้พันธุ์หยัง สิลองเอามาต้มแล้วก็ตำใส่กันกับมะเขือค่ะ คิดว่าน่าจะแทนพริกหยวกได้อยู่ ช่วงนี้เราก็มาแกะเปลือกของกระเทียมแล้วก็หอมแดงค่ะ ช่วงที่รอให้มะเขือสุกดี แกะเปลือกออกนี่หอมหอมพี่น้อง คิดว่าซุปมะเขือมื้อนี้จั่งใดก็แซ่บค่ะ เดี๋ยวมาลองเบิ่งก่อนว่า มะเขือสุกหรือยัง เอาส้อมลองจิ้มเบิ่งค่ะ รู้สึกว่ายังแข็งอยู่เนาะ เดี๋ยวจะต้มต่ออีกสักพักหนึ่งค่ะ ปลาทูก็เป็นปลาทูทอดเด้อพี่น้อง แต่ว่าซื้อมาตั้งแต่ตอนหัวค่ำแล้วค่ะ ข้ามมาคืนหนึ่งแล้วก็เลยถือโอกาสต้มไปเลย ตอนนี้ทุกอย่างสุกนิ่มดีแล้วค่ะ ตักขึ้นเตรียมตำ เมนูนี้ก็เป็นอาหารพื้นบ้านอีสานบ้านเฮาเนาะ พ่อแม่พากินแต่น้อย มักค่ะ ตำใหม่ๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่ โอ้ย แซ่บ ถูกใจหลาย เริ่มเลยค่ะ เริ่มตำเลย ตำพริกกระเทียมหอมแดงใส่กันค่ะ เอาพริกอ่อนใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตำให้แตก ตามด้วยมะเขือ ตำแค่พอแตกก็พอค่ะ แล้วก็แกะเนื้อปลาทูใส่ลงไป ฮ้อนเด้อพี่น้อง แกะยาก ตักขึ้นใหม่ๆ ยังฮ้อนอยู่ค่ะ ดึงก้างออกให้เบิด ตำใส่กันเลยทีนี้ เริ่มปรุงเลยค่ะ ใส่ปลาร้าลงไป น้ำปลาเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ผงนัว ตำใส่กัน หอมกับผักชีอยู่พุ้นเด้อพี่น้อง ลืมตำใส่ <laughs> แม่ครัวประจำ เตรียมไว้ข้างๆ ยังสามารถลืมได้เนาะ หรือว่าพี่น้องตำเสร็จแล้วจะไปผัดใส่น้ำมันอีกทีหนึ่งก็แซ่บคือกันค่ะ สำหรับซุปมะเขือ เสร็จแล้วพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ